ลงไปทางใต้ก็มีปัญหาของป่าในอีกแบบหนึ่งนะครับวันที่ 25 มกราคมนี้ชาวบ้านในพื้นที่ 3 จังหวัดชายแดนภาคใต้รอบเทือกเขาบูโดกว่า 2,000 คน จะรวมตัวแสดงพลังเพื่อทวงคืนความเป็นธรรมในการถือของที่ดินทำกินนะครับซึ่งมีการประกาศเขตอุทยานแห่งชาติบูโดสุไหงปาดีทับที่ทำกินของชาวบ้านจนกลายเป็นปัญหาเรื้อรังมากว่า 15 ปี โดยจะนัดโค่นต้นยางพาราเก่าที่อยู่ในที่ทำกินเดิมของชาวบ้านนะครับ เครือข่ายที่ดินทำกินเทือกเขาบูโดแถลงข่าวเตรียมนัดรวมพลที่อำเภอบาเจาะจังหวัดนราธิวาสวันที่ 25 มกราคมนี้เพื่อแสดงพลังทวงคืนความเป็นธรรมในที่ดินทำกินซึ่งมีการประกาศเขตอุทยานแห่งชาติบูโดสุไหงปาดีเมื่อปี 2542 ทับที่ดินทำกินของชาวบ้านจำนวนถึง 96,216 ไร่ 6,985 ครอบครัวในพื้นที่จังหวัดนราธิวาสปัตตานีและยะลาจนชาวบ้านเดือดร้อนเนื่องจากไม่สามารถตัดโค่นยางพาราที่หมดอายุเพื่อปลูกใหม่ได้ และที่ผ่านมาชาวบ้านก็มีปัญหาเอกสารสิทธิ์ที่ดินทำกินและถูกเจ้าหน้าที่อุทยานจับกุมเมื่อเข้าไปตัดยางในที่ดินตนเองซึ่งได้รับมรดกและทำกินมาหลายร้อยปี แม้ว่าที่ผ่านมาหลายรัฐบาลจะพยายามแก้ปัญหาจนมีมติครม.เมื่อ 11 ตุลาคม 2551 เห็นชอบแนวทางแก้ปัญหาตามข้อเสนอของศูนย์อำนวยการขจัดความยากจนและพัฒนาชนบทตามปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงที่มีพลเอกอนุพงษ์เผ่าจินดาอดีตผู้บัญชาการทหารบกเป็นผู้อำนวยการกำหนดให้ชาวบ้านตัดโค่นยางพาราที่หมดอายุเพื่อปลูกใหม่ทดแทนในสัดส่วนไม่เกิน4% ของพื้นที่ปัญหาที่ดิน แต่ผ่านมา 7 ปีก็ยังไม่สามารถดำเนินการใดๆได้ชาวบ้านก็เดือดร้อนไม่มีที่ทำกินจึงตัดสินใจนัดโค่นต้นยางนำร่องเพื่อทวงคืนความเป็นธรรมวันที่ 25 มกราคมนี้
ชนวนอีกระดับหนึ่งทำให้เกิด การวิพากษ์วิจารณ์ในพื้นที่ว่ารัฐบาลไม่ให้ความเป็นธรรมแก่เขามีกฎหมายก็ไม่ได้หยิบยื่นความยุติธรรมให้เลยเพราะฉะนั้นก็เลยเรียกร้องสิ่งเหล่านี้แล้วก็ต้องตัดคนยางพาราเพื่อเป็นที่ประจักษ์ว่ารัฐบาลอย่าทำนะมันถึงเวลาจริงๆเขา อดทนอดกลั้นมาแล้ว15 ปี
เครือข่ายที่ดินเขาบูโดยังได้เชิญพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีกลาโหมพลเอกอนุพงษ์เผ่าจินดารัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยและพลเอกดาพงษ์รัตนสุวรรณรัฐมนตรีกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมลงพื้นที่รับฟังปัญหาชาวบ้านวันอาทิตย์ที่ 25 ธันวาคมนี้และขอให้รัฐบาลมีแนวทางแก้ปัญหาที่ชัดเจนภายใน 30 วันหากไม่มีความคืบหน้าชาวบ้านรอบเทือกเขาบูโดทั้ง 3 จังหวัดจะนัดโค่นต้นยางพาราพร้อมกัน 25 กุมภาพันธ์นะครับ